มาริกา คนมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองจังได้จะไปยืนอยู่ไกลแท้เดี๋ยวนี้แม่ ย้ำไม่ไกลๆนี่ระนาดถามข่าวเจ้าบาทได้เป็นยังเดี๋ยวนี้
อภิวันยินดอมบาท
โอ้ ยเขินอะไรนักหนากูละเงิน
เชิญพระองค์แว่พักนางเศร้ากินน้ำ เฮือนหลังหน่อยผสมพุ่มเบื้องบา
โอ้ยตื่นเต้น
ตาดมนหมู่ปูให้อย่าใส่ท่านเด้อเจ้าค่ะ
โอ้ย ขอบใจเจ้ามาริกานางนา ศาสตร์มนต์หมู่ปู่ให้กะว่าบุญเราหลา เป็นจังไดมาริกา ตั้งแต่ผัวของเธอไปเป็นทหารอยู่ในเวียงในวังน่ะเที่ยวมาเยี่ยมยามถามข่าวจากเถื่อบอ มอแม่นเขาไปได้ลูกไม่เมียไม่ทั้งเมืองไก่สีไปแห้งแล้วบอปะเนี่ย
พี่มโนไปไกลบ้านทางสารบ่เขียนฮอด
ไปมโนปมโน
คงสิอยากยุ่งอย่างทางด้านฝ่ายทหารสิให้พี่มโนไปเอาเมียสอนคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเพคะ
คือทรงมั่นใจแท้เดี๋ยวนี้แม่
มั่นใจเพคะพระองค์
อ้าว มิฉะนั้นมาเดี๋ยวเราจะดูดวงโชคชะตาว่าเธอกับผัวของเธอจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่น้ำกันอีกบ่มาริกา
พระองค์ก็ดูดวงเป็นยุติเพคะ
เอ้ยดูเป็นละเนาะ แม่นแม่น
พี่น้องหมอรักตัวนั้น
ขอมือในมาริกาเร็ว
เบส เบสพระองค์ดูดวงเป็นเมื่อไหร่เบส
วิเป็นว่าหันลา
จะ อ้าวอีหานี่เปลี่ยนชุดอีกแล้ว โอ้ยมึงก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนขาดดอกชุดก็ได้
อุ้ยตัวตัวมาริกา
เป็นอย่างเพคะพระองค์
ดวงวาสนาของเธอน่ะ
เป็นอย่างเพคะ
กระทรงสูงสักดีนะ
โอ้ดวงดี
แต่ว่าเอ
เป็นอย่าง
คนอยู่ในดงในป่าจังได้มือมาหนุ่มแท้ มือหนุ่มปานีนะขอหอมจังบาทได้เพียง
เอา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 ตบแม่ตบแม่ตบตบ
ตบยังล่ะ
ตบปักเบียดพี่ดอกเพคะ
ไหว
โอ้ยมึงกระตบให้เกียรติท่านขุนกูแน่
ขุนหยัง
ขุนจึก ก็สั่งเรียกสั่งยังเปลี่ยนไปสุดอีผากหย่ำมันนี่
นี่พระองค์ อย่าสิสู้ซี่ดื้อถือว่าโตเป็นไง ท่านบ่อายไทยบ้านกับอายฝ่าและดินเนี่ยเป็นอย่างเป็นอย่างพระองค์ที่เฮ็ดแบบนี้
มาริกา เราขอบอกจะตามตรงเลยว่า จุดประสงค์ที่เรามาในมือนี้ คือเรา จะมารับเอาตัวเธอ ไปเป็นอักเอกมหาราณีของเรา ทางที่ดีนะ มามา มามา
อย่าเข้ามาไก่มอมฉันนะเพคะพระองค์
ไม่นิรนาทอไม่สิ้นใจแต่บาดบ้า
เอาขึ้นมาเบส
ลุกไปกัน
มาหลบเร็วแท้มาริกาก็ได้ ไม่พี่กอดจังหวะเนี่ยโอ้ย
โอ้
พระองค์
อันนี้ว่าแม่น
โอ้ยหามึงเอ้ย
อันนี้ว่าแม่นมัลลิกา
อะ
อันนี้มันลิมาน
นี่คือหลบเร็วแท้เดี๋ยวเดียว
นี่พระองค์ ถึงพระองค์สิเฮ็ดจังใดก็ตามแต่ มัลลิกาคนนี้นะ บ่มีทางสิไปเป็นเมียของพระองค์อย่างแน่นอน
ทำไมล่ะทำไมล่ะ ทำไมถึงจะบ่ยอมเป็นเมียของนิรนามละมาริกา
ก็เพราะว่ามัลลิกานะ มีลูกมีผัวแล้ว
อ่าน
มาริกามีผัวแล้ว
ถูกต้องพระยาค่ะทูลเชิญเสด็จกลับพระยาค่ะ บอกแล้ว
มีผัวแล้วพี่ก็จะรักแม้นพี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวเตะผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทนเดินดังดื้อเดินเดินดังดื้อ
อ้าว
เดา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 
เอลดีปะนี่บ่มากบ่ มาไปอยู่กับเราชีวิตของเธอจะได้มีความสุขตลอดปีตลอดชาติจะได้ละมาดิจะได้ละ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 
คุณมาริกาคะ
เป็นตายรายดีจังใดมัลลิกาก็บ่ไป เพราะว่าในชีวิตของมัลลิกา
พ่ออย่างคะ
มีแต่พี่มาโนเพียงคนเดียวเท่านั้น
มาริกา บักมานพผัวของเธอ มันไม่ดีก็ฉันตรงไหนฮะ
เอ๊ะ
ฉันไม่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง
บัวสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์
หนี้สินอีกมากมาย
โอ้ยกูใส่เบิดแล้วท่อกส
เอาใส่เมื่อละตี
เบิดแล้ว
จ้า
ไปใส่
ไม่ใช่หรอก
เปลี่ยนสูตร
อ้าว
ทางที่ดีไปอยู่กับเราสาเราสัญญาเลยนะจะดูแลเธอให้ดีก็มานพเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียวเชียวแหละ
เป็นตายรายดีจังใดมัลลิกาก็บ่ไป
ไปซะ บริการจ๋านิรนาถขอถามอีกคำเดียวเท่านั้น จะไปกับเราดีๆหรือไม่ฮะ
มัลลิกาก็ขอตอบเป็นครั้งสุดท้าย ว่ามัลลิกาบ่ไป
ดี ทหารเรียกค่ะ
นี่ค่ะ
จับตัวบริการไปแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ไอ้เทนซอยมัลลิกาเนี่ยไปก็ได้ซอยมัลลิกาเนี่ย
ฮะ
โอเคโอเคโอ้มุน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 
โอ้ยเอาเอ้ยเราให้จับเราไม่ได้แหกกอดทำไม
ทำมาลง ทำไมขัดขืนคำสั่งของพระองค์
เออ
พระองค์บอกให้จับเฉยๆมึงไปกอดได้ยังไง
โอ้ย
เดี๋ยวนางเอกก็หักครึ่งดอก
ผู้ชายก็กอดได้ผู้หญิงก็กอดได้โอ้กูสับสนทางเพศนะมึง
บริการ ทางที่นี่ไปอยู่กับเราสา
อุ้ย อุ้ยมาริกา มาริกาลูกหิวหนูไหมล่ะ
อ้าวอ้าวพอดีเลยทหารไอ้ยังค่ะ
ออกไป
จับตัวน้อยๆสองคนนี้แยกออกมาแล้ว
อย่า อย่าเอาลูกของมัลลิกาไป
วิน
นี่ค่ะ
ก่อกองไฟขึ้น
อ้าวแสดงว่าพ่อผมจีกีเล็กน้อยกินสิพะยะค่ะ
มื่อนี้มันหาเรากินยากคุณชิพามึงจีเล็กน้อยกิน เอา ในเมื่อเราขอเธอดีๆเธอบัชอบ หลุดจากนี่นานคนนี้หน่อยเกินไปเลย เรานี่ละ จะเผาได้หน่อยทั้งสองคนนี่ทั้งเป็นเลย <laughs> คิดมาดีๆนะมาริกา เราอุตส่าห์หาความสุขความสบายแก่เธอแต่เธอก็ไม่ชอบมันเอง ชีวิตลูกของเธอเลยนะ
จะโอ้ย
กระแส แม่ แทบลม
คนอย่าง
ใช่เขาให้ใส่เลยนะใจอ่อนเด็ดขาดนะเพคะ
เราบ่ใจอ่อนแน่นอนนะเอวอ่อน นี่เธอรู้จักเราหน่อยเกินไปซะแล้วเว้ย เราเห็นเย็นเนี่ยมากก็ที่เธอคิดซะอีก
จนล่มลวงสวงสโล เกิดเป็นคนสั่งมาพบตั้งแต่เว้นบ่เย็นได้
มีทางเดียวเท่านั้นนะมาริกาคิดให้ดีนะ
ยอมเข้าไปอยู่ในเวียงในว่างสักคุณมาริกา
เห็นแต่ไฟ ควรกลุ่มเข้าหาพื้น มากองสุม สิย้อนเท้าเผา กี หาคนซอยเลยบ่มี เมื่อทางนี้ได้แต่ห้อง
<laughs> เออ
มองเท้ากระดันเด ลูกแม่เอ๋ย
บอกเกินสามนาทีใจอ่อนแน่นอนเธอบ่ยอมลูกเธอตายหรอกเว้ย
พร้อมลิขิตขีดให้แพ้ลูกน้อยแม่เคยนอนก
เอ๋น่าสงสารน้อยๆสองคนนี้บ่น่าอายุสั้นเลยเว้ย
ว
จริงด้วยไปเข้าองค์ชาย
เอาเตรียมตัวเผาเว้ย
ต่างมาสวยแต่นอค่ะ ได้เกิดมา เพียงเห็นฟ้า
มันเสียมึงไม่แม่ใจร้ายที่เธอนี่หลับมาริกา
ยังบ่ทันได้เห็นหน้าผู้ที่เป็นบิดา ทั้งเท้าสิตายก่อน
ตายแน่นอนบ่ไปเข้าองค์
ตายแท้ยังแน่นอนเลย
เอ๋จีอยู่นะ
พระองค์ท่านฉันขอพร
ไผสุมให้
กรุณาจากทอกอยบุตตาน้อยปล่อยไว้
มีทางเดียวมีทางเดียวคือเธอยอมเป็นเมียของเราสมาริกาเราจะปล่อยลูกของเธอไว้
บ่แม่นเพิ่นจี้ปลาหมึก
ขอให้คิดเบื้องบางลูกเกิดห่วมควมหัก
ความหัก
ที่มาจองเว้นอย่างคือสั่งการปาน เธอ
คือสิหักมันหลายบักมากลงอ่ะ
แม่แล้วพี่คะ
โอ้หาตายต้องหัว
องค์ชายอยู่นี่ถ้าคนคือบ่หักแน่คือบ่หักแน่
นั่นแล้ว
ขันสิให้นางเอาให้ผัวคือ มาเห็นหน้า พี่มานบกลับคืนมา
โว้หาตายต้องบ้านก
พอได้เอินพอได้ สั่ง
บ่ต้องเอิญบ่ต้องสั่งกันเลยดอกคุณมาริกาค่ะไปแลกกันแล้วดอกนะ
พี่มานพ
เออไม่ต้องไปทำเฮียมฮอนดบ้านอบหลงมาริกา เอาละ ถ้าหากเธอยังดื้อขืนตัวอวดเก่ง ไฟกำลังลุกกุ้มย้อนเท้าและนั่งแล้วนะ เรานับถึงสามขนาดเลย ถ้าหากเธอไม่ยอมเป็นเมียของเราแล้วก็ ลูกของเธอทั้งสองมันต้องกลายเป็น ตั๊กแตนกี้แน่นอนเว้ย <laughs> เราจะนับดอกน้ำมาริกานะ หนึ่ง
หนึ่งแล้วนะมาริกา
สอง
สองแล้วยอมเป็นเมียองค์ชายซะ
สามเผา
ยา มาริกายอมแล้ว
มาริกา เธอได้ยินบ่เพชร
เออได้ยินอยู่ไหมยะค่ะ
เราได้ยินบ่ผิดมันบอกคุณเพชร
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
มาริกายอมเป็นเมียของเราแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยทหาร เอาลูกมาคืนเธอสา มาริกายอมเป็นเมียของเราเลย โอ้ยมาดีใจจะน้องมาดีลูกเลยยีหลาคำแพง โอ้ย ดีใจล้นมาริกานางนา ขั้นตกลงตั้งแต่เข้าบ่มีใดดาตีดอก ยิ้มแน่แม่นางคนสวย เยี่ยมโอ้ยมาบอกยากเลยเนาะ แล้วขอบอกเลยนี่นะเป็นโทษใหญ่ในชีวิต
เอา
ให้ปลดปีเป็นความตายห้ามเปิดเผยออกมาบอก
เออ
ขันไปเอาทุนขึ้นเหนือหัวเสียทอง
ปอปะทูนไปค่ะ
ข้อต้องขาดจากล่างบ่เหลือข้างแต่ละคน สูจำไปเลยนะ ถ้าหากผู้ใดนาใดนำเรื่องนี้ไปทุนเสด็จพ่อเสียแม่แล้วก็
เป็นอะไรพะยะค่ะ
ตายสถานเดียวเลย
เอ้ย
อ้าว บักนี่ก็ควายจะจะตายอย่างเดียว
อ่านมาริกา
โอ้ย
เอบอน
เป็กคะ
มา พามาริกาไปสู่ตำหนักเนาะวางเวรยามพอดีห้ามไม่พูดได้มาเพ่นพ่านโดยเด็ดขาดเข้าใจบ่ส่วนลูกของเธอทั้งสองแยกไว้อีกตำหนักหนึ่งถ้าหากไม่รับอนุญาตจากเราห้ามให้แม่กับลูกเขามาเจอหน้ากันโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมบอล
อารับระการะกะมัมระกะงอนระกะมัม
อ่ามาริกา
โอ้ย
ตัดอกตัดใจซะ
อ่า อ่า
ยังอีก
นี่สนอนเข้ามาให้เข้ามาห้องเข้ามาห้อง
โอ้ย
ว้าว ด่าผู้ใดอยู่เนี่ย
ดาลูกสาว
ผู้ใดเราลูกสาว
นี่เดอิติปิโสนี่เด
โอ้ยยายพิโซดอกหามึงปากคอใหญ่ตอนนั้น
โอ้ย ตีแหงปะนั้นมึงบอกกลัวหำ
โอ้ยเสียวแต่เนาะ
หำ
จีบได้บ่จ้า
ขอฝากเพลงหนุ่มน้ำวิหกนกพงศกรไปน้ำพี่น้ำนองแน่ก็แล้วกัน
อยู่น้ำกัน
ฝากไปลูกไปหลานชาวขอนแก่นในเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่น้ำกันไปอยู่น้ำกันมาเดี๋ยวก็หักกันเองนั่นล่ะ โอ้เมียเขามาเมาเบียร์อยู่นานห้องมาขอเพียงนั้นห้องมาขอเพียงนี้ช่างแม่นขี้ดื้อผัวบ่ให้สันดีบาดยอมเบิดปีขอเพียงลมมาตึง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  หมากต้องแรงมาเด้งแห้งชะนอน้องพออยากต่อต่อยต้องมองงามงามมึงดีเนาะคิดไปตัวจีบจีบเมียเขาซะบ่นอจีบเอาซะบ่นอจีบน้องบีซะบ่นอ ยิ่งเมายิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ยามเห็นเจ้าเดินเปดูสิสีเข้าตา ขนาดก็เฉยที่ลีลาเด็ดดึงยามเห็นเจ้าที่ชึงต้องหลบทางเลืมท่า โอ้ยเนาะมาสั่งเอลดีแทนอลาเด็กอีจากบาทก่อนนะ ดิ่งเสียลมปะตึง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  เอลดีปะนีบ่มากบ่ มักแล้วลามักน้องบีแล้วลาบักพี่พวนบ่ลาลองกินจะขึ้นหนึ่งว่าหยอกดอกลาเมียเขาอย่าหน้าเบื้องโลกขึ้นมาติดเชิง
ฮับฮับ
อีกก่อนนะ เมียพล
ขอบคุณซ่องเจลีด้วยนะคะ
เย้เฮ้เฮ้เฮ้
แกนนอก เชื่อฮะฮะ เอาเดาพี่น้องข้างหลังเดา
ชา มาต้องแรงมาเด้งแห้งแช่นอน้องพออยากต่อต่อยต้องมองงามงามมึงเด้นอคิดไปทั่วทีบจีบเมียเขาซะบนอจีบเอาซะบนอจีบเมียเขาซะบนอ ยิ่งเมายิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ยามเห็นเจ้าเดินเปดูสิสีเข้าตาขนาดกระเชยที่ลีลาเด็ดดึงยามเห็นเจ้าทิดชึงต้องหลบทางเดิมท่า โอ้ยเนาะมาสร้างเอวดีแทนอลาเด้งอีจากบาทก่อนนะ เด้งเสลมปะตึงตึง มักแล้วลามักเมียเขาแล้วลาบักพี่หวนบ่ลาลองกินจะขึ้นหนึ่งว่าหยอกดอกลาเมียเขาจะหน้าบึ้งลงขึ้นมาติดชื่น อีกก่อนนะ เมียเพล ปะกับเวียงกับว่างนะพี่